ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ก็พบอยู่กับผม GCdragonTH นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม GTA:San Andreas ครับ มาต่อกันเลยเป็น part ที่ 3 นะครับผม แล้วก็วันนี้มาแนวใหม่นะครับ เรามาแต่งรถกันดีกว่า เสียงดังว่ะ ซึ่งคือผมได้ไปแต่งรถไปเล่นภารกิจอะไรมาจนเกือบจะจบแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่จบ ก็คือไปทำพวกภารกิจมาแล้วก็ปลดล็อกหลายอย่างเลยครับ อย่างเช่นโรงออกกำลังกาย เป็นสถานที่เก็บปืนอะไรอย่างนี้ บ้านบิ๊กสโมก สนามรถแข่ง หรือว่าร้านซื้อเสื้อ ร้านขายพิซซ่า ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ หรือว่าร้านขายบ้าน ร้านแต่งรถนะครับ ร้านตัดผม ร้านสัก มีหมดเลย ซึ่งในวันนี้นะครับ จะมาพามาแต่งรถนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขอเซตเรื่องเสียงก่อน เอาไว้โอเค เสียงระดับนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปหารถกันเลยดีกว่า ว้าวไปเลย เบาเสียงนิดนึง เพิ่มเนี่ยแหละ เดี๋ยวพาไปร้านแต่งรถ ไปหารถก่อน แนะนำให้คนที่อยู่แรกๆ ไม่ใช่คนที่อยู่แรกๆ คนที่เพิ่งหัดเล่นแบบ หัดเล่นเกม GTA หรือว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ๆอะไรอย่างนี้ แล้วแบบเล่นภารกิจจบแล้ว แล้วก็อยากจะแต่งรถหรืออะไรอย่างนี้นะครับ คันแรกๆแนะนำให้ใช้คันนี้ไปก่อน ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่ใช่คันที่ผมขับอยู่นะ มันคือคันนี้ เห็นเก่าๆอย่างนี้มันเจ๋งนะเว้ย อย่าดูถูก ไอ้เหี้ยมแก๊งม่วงมา มันมาเยี่ยม เอ้ย ผมไปฝึก skill driving ในการขับรถมาแล้วนะครับผม ผมก็ขับเซียนแล้วก็โอเคขึ้น แล้วพอผมขับไปไปมาชอบมีคนมาทัก นี่ขับเซียนแล้วเหรอ น่ะ ไม่เซียนเท่าไหร่ แต่ว่าคือขับโอเคอะ ยังดีกว่าแบบขับเหี้ยๆ โอเค ตรงไปดีกว่า หลังจากที่นักเลงมาเก็บพาทัวร์มาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มจำทางได้ชำนาญแล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาโคตรเยอะ เล่นมานานแล้วด้วย ที่เห็นไม่ได้ลงคลิปนี่ไปฝึกขับรถมาเนี่ย ไปฝึกขับรถ ไปฝึกเล่น ไปฝึกขับรถวิ่งให้ทั่วแมป จะได้เช็คว่ามีอะไรยังไงตรงไหนมั่ง ตอนนี้ก็ไม่ต้องมาร์กแผนที่นะครับ ผมจำร้านแต่งรถได้ หรือเปล่า คือจำได้แต่ว่าอาจจะผิดผิดถูกถูกมั่ง เดี๋ยวนะต้องตรงไปอีกเปล่าวะ ตรงนั้นเป็นบ้านเรา รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราสิ บ้านขายไอ้เหี้ย แม่งพูดซะเกือบตกอกตกใจหมด เดี๋ยวนะ กูมาถูกทางป่าวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้วมึงเอ้ย เอาแล้วมึง ออก ออก ออกเร็วๆเลยแสด ไปหารถคันใหม่แทน ไปหารถคันใหม่แทนเลยมึง ผลจากการที่ขับรถแบบพิเรนพิเรนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการข้ามถนน <laughs> ข้ามถนน โธ่ ต้องกลับไปที่นี่ก่อน บ้านที่มันขายหลังนู้นก่อน รถ มีรถคันไหนมั่ง ที่กูพยายามจะแต่งได้ คันไหนแต่งได้กูไปแต่งแล้วตอนเนี้ย เพราะว่ากูมาในเขตทะเลทรายแล้วเนี่ย คันนี้มันสวยนะครับ แต่แต่งได้ไม่เยอะ กูลองไปแต่งแล้ว พวกนี้ก็แต่งได้แหละ แต่ไม่เอา มันชิ้นส่วนในการแต่งมันมีน้อยนะครับ คันนี้กูยังไม่เคยไปลองเลยเนี่ย คันฟ้าเนี่ย คันนี้ด้วยเนี่ย คันข้างหลังเนี่ย กูไม่เคยลองไปแต่ง ไม่รู้เท่เปล่า แต่คันอื่นคือลองเอาไปแต่งแล้วนะครับ แม่งไม่เท่ ไปแต่ง E86 ดีไหมเนี่ย เอ้ย มีว่ะ ไม่ใช่หมายถึง E86 นะนี่ คันนี้เลย คันเมื่อกี้เนี่ย ที่เราเพิ่งทำพังไปเนี่ย เปิดวิทยุช่องไหนวะ เออเนี่ย Radio X เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับรถตรงไปยาวๆ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แสดทำรถกูอีกแล้ว ไม่เป็นไรกูขับเป็น ขับตรงทางนี้ไปเลย เมื่อกี้พามาผิดทางชัวร์ มันต้องมีร้านขายรถ เอ้ยไม่ใช่ นี่ไง ร้านมันเป็นร้านป้ายโฆษณารถ นี่แหละ ขับต้องตรงไปอีก ใช่ป่าวะ เหมือนมาผิดทางเลยเฮีย ไม่น่ามาผิดหรอกเนี่ยแหละ ถูกแล้ว เออ นี่นี่นี่เลี้ยวทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับดีๆ ถูกแล้วเนี่ยแหละ กูจะลงมาทำหาอะไรวะเนี่ย มันอยู่ข้างบน ลงมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้ อ้อมหนักกว่าเดิม แหม มาถึงแล้ว เฮ้ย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  วันนี้เราพามาแต่งรถกันดีกว่า สภาพทนไม่ได้ อันดับแรกเลือกสีก่อนเลย สีอะไรดี สีเยอะเหลือเกิน ชมพูดีไหม นี่กดซื้อนะครับ ไม่ได้กดลอง กดซื้อจริงๆ เพราะว่าเงินรวยอยู่แล้ว สีชมพูก็สวยนะ ลองไปดูก่อน ติดไว้ สวยงาม ท่อใหญ่ขึ้น อันนี้ใหญ่แบบปานกลาง อันนี้ท่อคู่ ท่อคู่ตวัดโค้ง เอาท่อแบบ ตวัดโค้งไปก่อนแล้วกัน ให้มันมีสไตล์นิดนึง ไนตัสอัดไปเลย 2 ถัง สปอยเลอร์ 2 อัน อันนี้เป็นเหมือนเคปล่าป่ะ รู้สึกเหมือนเคปล่าคล้ายๆกัน ส่วนนี้เลสก็น่าจะเป็นตามสีแล้วมั้ง ลองดูดิ มันสวยงามเปล่า นี่คือออกจะลองมาดูนะครับว่าสปอยเลอร์มันสวยหรือเปล่า ก็สวยนี่หว่า เอามาตัดกับสีด้วย แต่สีชมพูแม่ง ขับไปรู้สึกว่าไม่ work เฮ้ย แต่ก็สวยนะ เป็นคนตัดสินใจรถอะไรที่โคตรยาก ล้อกระทะมันก็เฟี้ยวอยู่แล้ว มันเป็นสไตล์ของรถโบราณนะครับ ล้อกระทะ คันนี้แม่งไม่ค่อยมีของอะไรแต่งเยอะนี่หว่า แต่ไม่เป็นไร มันเป็นรถแบบโคตร basic รถแบบรุ่นแรกๆเลย เวลาแบบสตาร์ทเกมมา new game นี่คือต้องเจอแน่นอนรถคันนี้ นั่นแหละ สปอยเลอร์ แต่มันก็ต้องเปลี่ยนล้ออยู่ดีป่ะ อ๋อ สวย สวยว่ะ มันเป็นไรเนี่ย มัน bug หรือว่าอะไรวะ ล้ออยู่ดีมันก็ใหญ่แล้วก็เล็กลง ล้อเนี่ย เฮ้ย อันนี้แหละถูกใจ เปลี่ยนสีดีกว่า เฮ้ย สีดำก็แนว dark ดีนะ แบบแนวออกแบบ dark dark อะไรประมาณนี้ ก็สวยอยู่ ก็สวยอยู่นะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ขอสีเหลืองดีกว่า ลองดู สีเหลืองมันน่าจะสวย เฮ้ย กูว่าสวย สวยว่า เอานี้แหละ ถูกโฉลกแล้ว เอากลับไปเก็บเข้าอู่ดีกว่า น้องเยลโล่ หรือว่าน้องเยลลี่ น้องเยลโล่ เฮ้ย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  แม่งไปชนตำรวจอีก รีบๆกลับเข้าบ้านเร็วๆ เร็ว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  นี่ผมติดในตัสอยู่นะครับ มันเลยเร็ว บอกแล้วกูขับเซียนไม่ต้องห่วง เฮ้ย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 ชักสวิงแล้วมึง ใครดูการ์ตูนจะรู้นะครับ การ์ตูนเรื่องอะไรวะ แฟลชดริฟสายฟ้า แม่งเมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ เจ๋งมากๆ แล้วก็ชอบดูที่สุด แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ไปชนหน้ารถไปทีเดียวเฮียสีเปลี่ยนเลยมึง ไม่ได้ความแฮงของโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่นะครับ คือต้องบอกก่อนเวลารถเนี่ย เราเอาไปเข้าอู่แล้วเราเปลี่ยนสีเนี่ย เวลาเราไปชนอะไรมาใหม่ๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้สมจริงก็คือเหมือนสีแบบสีลอกอะไรประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ประมาณว่าสีลอก เมื่อกี้กดใช้ในตาไปทีนึง มันต้องรอก่อน เดี๋ยวมันจะมาใหม่ ผมสั่งไป10ครั้งนะครับ มันก็จะให้มา2ถัง กูจำทางได้ไม่ต้องห่วง เฮ้ย เข้าเข้าเข้า ตำรวจนี่หว่า เดี๋ยวกูเรียกหมวดตีมาตรวจชี เออ นี่แหละ ไปตามทางนี้เลย จะถึงบ้านละ ติดในตัดไปเลยแล้วกัน สีแม่งเริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันดิฟอ่ะ ออกไอสัตว์ กูจะขับรถ ตำรวจแม่งก็ไล่ตามนี่ยัง เข้าทางนี้แม่ง จริงๆมันเข้าอีกฝั่งได้นะครับ แต่ถ้าเร็วๆหน่อยก็เข้าทางนี้ แต่ว่า มันต้องซิกแซกนิดนึง เฮ้ย ตำรวจแม่งออกมาจากบ้านกูเลย แม่งขับออกมาจากรูบ้านกูเลยสัส